สบายดีทุกคน สบายดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาว สบายดีตอนแลงๆ พี เอฟ ซี มื้อนี้ก็ได้เมนูแกงปลาข่อหรือว่าต้มส้ม พี เอฟ ซี เราสิต้มส้มใส่อั่นอ่าผักติ้วกิน มื้อนี้ก็เป็นวันศีลสิบห้าค่ำ พี เอฟ ซี ก็เลยว่าได้พากันคั่วปลาเข้าตู้เย็นไว้เพื่อว่าจะมาแกงมื้อนี้ นี่เฮ็ดแกงปลาข่อ แกงปลาข่อใหม่ๆ ใช้ไฟฉายเด้อ พี เอฟ ซี เพราะว่ามันมืด ก็เลยว่านั่นคืออยากเหลื่อมแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ อาจจะสิลงซะบ่ให้เหลื่อมหลายเหลื่อมตาตัวเองนี่เดะ เราได้ข้างหม้อแล้วก็ใส่ข่าใส่หัวไชลงไปแล้ว ปรุงเรียบร้อยแล้ว พี เอฟ ซี จั่งใดหม้อฟดเพิ่นก็จั่งใดหม้อฟดเราก็สิเอา อ่าปลาข่อเราลง ป๊าดจนว่าหกโมง ตัวงัวหากะมา เป็นจั่งใดน้อ พี เอฟ ซี ข่าวแผ่นดินไหว เราก็ติดตามข่าวตั้งแต่มื้อสวยนี่จนหากะปะไว้หว่างหนึ่ง หากะปะโทรศัพท์หว่างหนึ่ง ติดตามจนว่าโทรศัพท์ร้อนจนบ่ได้วางโทรศัพท์เลย เป็นจั่งใด พี เอฟ ซี ปลอดภัยกันทุกคนบ่น้อ มื้อสวยนี่หั้นเห็นข่าวหั้นนะก็จนตกใจ พี เอฟ ซี เห็นข่าวว่ามีตึกถลอกถล่ม โอ๊ยเนาะ ก็สิรู้ข่าวแบบไวๆเลยมื้อสวยนะ พี เอฟ ซี ก็คือเราได้เบิ่งอั่นไลฟ์สดต่อๆของอั่นนางงามหรือว่ามิสแกรนด์หั้นแหละแต่ละจังหวัดนะ พี เอฟ ซี เพราะว่าปกติเราก็เบิ่งอยู่แล้วแต่ละมื้อเราเบิ่งไลฟ์สดเพิ่น ติดตามมัก พี เอฟ ซี เบิ่งเชียร์แต่ละจังหวัดหั้นแหละ มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อประกาศผลแล้วว่าไผจะได้เป็นมิสแกรนด์ไทยสองพันยี่สิบห้าน่ะ แล้วแบบมาเกิดเรื่องแนวนี้ก่อน <laughs> จั่งใดเดะ พี เอฟ ซี ป๊าเห็นก็สิเห็นรู้ว่าดินอั่นแผ่นดินไหวหั้น เบิ่งเพิ่นไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์แล้วบัดนี้โดนเติบประมาณหนึ่งโมงปลายเบาะ แล้วเพิ่นอันนั้น เพิ่นพากันแล่นหนี พี เอฟ ซี ป๊าจักเสียงร้องเสียงหยัง เราก็สังเกตเบิ่งในตึกหั้นน่ะสั่นแท้สั่นว่า พี เอฟ ซี เห็นแบบสดสดร้อนร้อนเลยเราก็แบบตกใจนำใจหายใจคว่ำนำ โอ้ย ไคแหน่แต่ว่าเพิ่นปลอดภัยเบิดทุกคน เราก็ใจหายใจคว่ำนำแต่บัดได้ยินข่าวว่ามีอั่นตึกถล่มอีกนี่ติ พี เอฟ ซี บ่รู้ว่าสิมีคนบาดเจ็บหลายบ่ จั่งใดเราก็แสดงความเสียใจนำเด้อ พี เอฟ ซี สำหรับครอบครัวที่เพิ่นได้รับผลกระทบ พี เอฟ ซี เบิ่งหั้นมีหลายตึกอยู่เดะที่เพิ่นถล่มลงมาเห็นฮอดตอนอันนั้นเพิ่นเอาให้เบิ่งบางคนเพิ่นก็ไลฟ์สดหั้นน่ะเราก็เบิ่ง มีคนมีหลายคนอยู่เพิ่นไลฟ์สดมื้อสวยนี่น่ะ เราก็ติดตามข่าวจนว่ามาอันนั้นคิดว่าแม่นอยู่ลาวสิบ่อันนั้นเดะ เอฟ ซี มาเบิ่งอั่นอยู่แถวเพราะว่าอยู่แถวบ้านเรามันก็ปกติหั้นนะเราก็ติดตาม
ไทยนั่นเด้
ไปเข้าเบิ่งมีคลิปคนลาวลงอีกว่าอยู่ตึกลาวก็สั่น อ่าได้ยินเพิ่นเว้าว่าอยู่ไอเต็ก พี เอฟ ซี เห็นเพิ่นถ่ายลงแล้วก็อยู่ไสแหน่ก็แต่ว่าอยู่ส่วนหลายหั้นแม่นอยู่แถวนครหลวงบ่อนที่แบบตึกที่สูงหั้นแหละสั่นคือกันว่าซั้นพากันหนีออกมาโอ๊ยเนาะแล้วว่าเป็นแนวใดแต่หั้นบ่ทันได้ถึงขั้นรุนแรงอั่นส่ำอั่นพม่าเบาะเพิ่นว่าแล้วก็ไทย พี เอฟ ซี เราก็มีแต่ตึกสั่นซื่อซื่อบ่ถึงขั้นว่าถล่มหั้นน่ะบ่ทันได้รับผลกระทบปานใดมื้อสวยนี่ก็เบิ่งแล้วก็ย้านเดะ <laughs> เพราะว่ามันก็ใกล้บ้านแหน่หั้นนะใคแต่ว่าแถวบ้านเรานี่หั้นบ่ทันได้มีตึกบ่ได้มีตึกสูง พี เอฟ ซี ส่วนหลายก็มีแต่ป่าแต่ดงแต่ว่าคันมาแรงแรงแท้นี่ก็เป็นตาย้านคือกันเนาะน้ำหั้นนะน้ำสั่นบางเขตบางบ่อนเราเห็นเพิ่นถ่ายลงก็น้ำสั่นน้ำหยังโอ้เป็นตาย้านเป็นห่วง พี เอฟ ซี ก็เลยว่า <laughs> โพสต์ลงถามว่ามีไผเป็นหยังบ่ได้ยินข่าวว่ารุนแรงขนาดเลยว่าซั้นมาครั้งนี้เป็นแนวใดอัปเดตแหน่เด้อ พี เอฟ ซี เป็นห่วงรู้สึกว่าอยากรุนแรงเนาะทางนั้นเนาะเป็นตาย้านเด้มื้อสวยนี้หลังจากที่แบบเห็นข่าวหั้นน่ะออกมาเบิ่งนอกเรือนหั้นปกติอยู่บ่ได้มีการสั่นการหยังแต่ว่าต้นไม้ลมว่าซั้นเบิ่งคิดในใจเข้าข้างตัวเองคือสิแม่นฝนตกคือสิบ่ได้แม่นอิหยังดอกลมเด้ พี เอฟ ซี ลมลมแต่ว่าแดดออกมื้อสวยนี่ก็สิงงนะน้ำมาฟดแล้วสิเอาปลาข่อลงเป็นโงนเลยเดะนี่คั่วไว้มื้อวานนี้แข็งแกงปลาข่อใหญ่เรางมปลามาหั้นแหละขี้ฝุ่นหลายหลายเฮ็ดจั่งใดดีหาก็ล้างเรือนใหม่อีกละมื้อนี้สองมื้อล้างเทื่อหนึ่งบ่ไหวอีหลีขี้ฝุ่น ปิดฝาไว้ต้มไปประมาณสามสิบนาทีก็พอ ต้มหลายเปื่อยก็บ่แซ่บนะเนาะแกงปลาข่อเนาะ นี่ผักเลนเรา เป็นได้เป็นวะ พี เอฟ ซี มะเขือเทศหลาน้อย นี่หน่วย มีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยปนกัน มีหลายแนว พี เอฟ ซี อันนี้เห็นเป็นแม่กับบ่ฮู้ขี้เป็นหม้อ มีหลายแนว มีแนวใหญ่แนวน้อยปนกันเลย แนวกลาง นี่เบิ่งแต่สีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ อันนี้นี่มีสามแนว พี เอฟ ซี มักเล่น เฮ็ดหยังเฮ็ดเมนูอะไรกิน มื้อหน้าซื้อปลาทูมาเฮ็ดเปรี้ยวปลาทูกินเนาะใส่มักเล่น เมนู มักเล่นสวนละน้อย ต้มใส่ส้ม ต้มส้มใส่ปลาข่อนี่ก็แซ่บคือกัน แต่ว่าเราใส่อัน อันนั้นแล้วผักติ้ว หรือว่าสิใส่ป่นนำกันหน่อยหนึ่งก็ได้เด้อนี่ อ่า พี เอฟ ซี ตอนนี้ปลาเราก็สุกแล้ว ต้มโดนหลายมันก็บ่แซ่บ เปื่อยหลายบ่แซ่บ พี เอฟ ซี เฮ็ดแบบให้เนื้อเพิ่นสุกแล้วก็เอาเลย ใส่ส้มบักเล่นมื้อนี้นะ สะอ่อนบ่แม่นหยังดอกบักเล่นหลาย เรากินแกงใส่อันใบติ้วมาหลายมื้อละ กินแกงใส่บักเล่นเอาบัดนี้นะ บักเล่นเก็บใหม่ๆจากสวนเมื่อสวยนี่แหละ นี่ ตามด้วยใบติ้วหน่อยหนึ่ง <laughs> ย่านว่าอันอยากใบติ้ว สิใส่อันหนึ่งก็เสียดายอันหนึ่ง อ้า ตอนใหญ่ขนาดเนาะปลาเขานี่เนาะ เป็นตาแซ่บขนาดแม่ สิมาเด็ดผักใบแมงลักใส่ก่อนเพื่อให้หอม
แต่ที่เขาแบบเอาสไลด์สองเทื่อไปละ
ลืมซะแหละ อ้าวก็ลืมคือกัน บางเทื่อนี่อั่นสิไปเอาหม้อมาค้างนี่ย่างเข้าไปในห้อง หลงๆลืมๆ ผักนางตู่ ใส่หลายอย่างเลยผักนะ <laughs> สิใส่อันนี้พร้อม ใบผักบัว อันดอกแม่นบ่แม่ บ่แม่นใบเนาะ เพิ่นเอิ้นหยังเกาะ ดอก ดอก ดอกผักบัว พี เอฟ ซี นี่ บ่แม่นใบดอกมัน เพราะว่าเพิ่นจะเป็นก้านแข็งๆหั้นนะ เว้าไว้ว่ามื้อนี้หั้นสิแกงใส่ไข่มดแดง แต่ว่าไปซอกบ่ได้
ก็กินข้าวกันไหนสวย
ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้น้อ ฝาไว้หน่อยหนึ่งให้ผักมันสุกก่อน ผักสุกแล้วก็ปรุงเลย กินกับข้าวร้อนๆพอดีมีแจ่วปลาแดก จ้ำแจ่วปลาแดกกับอันแกงปลาข่อนี่สุดยอดเลย มื้อนี้หั้นได้เตาโล่ใหม่ เอฟ ซี บ่รู้ว่าแนมเห็นบ่ ได้เตาโล่ใหม่แล้ว เปลี่ยนเตา
บ่ได้ออกหมอไป บ่ได้ออกหมอไป
หล้าน้อยได้เตาใหม่ เตาตัวนั้นมันเพมันมุ่นอยู่ลุ่มหั้นใช้บ่ได้ ได้เตาใหม่ มาแล้วมาแล้วแกงปลาข่อ ร้อนร้อนแซ่บๆ มา เอฟ ซี
นี่นั่น
ฮะ
แล้วอืม
อะไรพ่อ แกงปลาข่อร้อนร้อน เอฟ ซี ขอหูกันเด้อมาเด้อ เอฟ ซี พ่อกับแม่ก็เอิ้นบ่มาจักเทื่อ หล้าน้อยก็เลยแบบ ขอขอลอยก่อน ตักมาสองตอนเพราะว่าตอนใหญ่แฮงได้ปลาข่อนะปลาข่อมันโตโลปลาย เอฟ ซี ปลาข่อนะปลาช่อน แจ่วปลาแดกมื้ออัน ดูดปลาหั้นแหละเอื้อยไพเพิ่นอั่นตำแซ่บปานหยังเลย หอมคัก ตำแบบสูตรสาละวันไทยสาละวัน เอฟ ซี เบิ่ง เห็นบ่มันบ่โฟกัสอะ แจ่วให้เบิ่งใกล้ๆเลยข้าวเหนียวมาเลยเด้อจ้ำเป๊ะเลย แจ่วปลาแดกแต่ว่าอันนี้จะเป็นปลาแดกสุกแล้วเด้อคั่วละคันดิบเราก็บ่กินกัน มาขอหุบน้ำก่อน อืมพู้นน่ะ สุกแล้วนะแม่ มาแม่มากินนะ ควนอายร้อนๆนี่ สินั่งโต๊ะบ่หรือสิใดสิหาพาข้าวให้ แต่ว่าหล้าน้อยนั่งอั่น นะนั่งลุ่ม อืม แซ่บ ตอนบักใหญ่
ตั้งขึ้นไป
แถวหางเพิ่น จ้ำแจ่วเบะใส่ คันมีต้มปลาแกงปลานี่ก็คือขาดแจ่วบ่ได้แล้วแหละ อืม อืม แซ่บ อ่า ป้า อีแม่มันฮ้อนฮอดท้องเลย
เอาหัวบ่ เอาหาง
เอาหางบ่เห็น เอาหางหาง
เอาหางมันก้างเลย
อาชีพพอมาไป เอาบ่แจ่วนี่ คือสิตอนเดียวนี่แล้วก็อิ่มแล้วเฮานะ แต่ก้าง บ่กินหวาน กินหวานมันสิตุ้ย
นี่คิ้วใช่ไหมดิกูพูดบอก
ฮะ
เปิดพัดลมใส่กันเนาะ ไอ้ยุ่ง ควันไม่ใช่คนสั่ง
ฮ้อน ป้า แซ่บคักเลย
เอาน้ำเย็น มาให้ลูกไปจับมาเลยเด้ ใช้ยางมันได้ลูก
เอามาไหมเรา
เฮ้ยไอ้ไทยคนน่ะ
แม่งเบิ่งตีมวย
อืม
พ่อมักเบิ่งมวยไทยเบิ่งตลอด อืม กินแซ่บแบบเว้าหยังบ่ออก ไผว่าหล้าน้อยบ่กินปลาแดกเบิ่งเด้อนี่แจ่วปลาแดก บ่ต้องเป็น บ่จำเป็นต้องมีอิหยังหลายขอแต่มีแจ่วปลาแดกนี่ก็อิ่ม จ้ำแจ่ว อืม หูร้อนๆแล้วไหลลงอันท้องลงคอนะ
ก็ไอ้ประทายรูปมึงเนี่ยนะถ่ายแท้ถ่ายว่าสับมัวได้มัวว่ะ ถ่ายไว้เนี้ย โอ้ยก็ถ่ายกล่องซุ่มหลายๆคนนำกันหั่นน่ะ
สำหรับคลิปนี้เราก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว พี เอฟ ซี ไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเด้อ และเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจนำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมื้อนี้ พี เอฟ ซี ก็คือแผ่นดินไหว พี เอฟ ซี มีผู้ได้รับบาดเจ็บอิหยังต่างๆ ภาวนาขอให้ทุกคนปลอดภัย พี เอฟ ซี ขอตัวลาไปก่อนเด้อ พี เอฟ ซี แล้วพบกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย